ไปค่ะ พายางเลาะสวนค่ะ บ่ได้มื้อนี้บ่ทันได้เข้าสวนเลยค่ะ อืมค่ะ ไปหันไปนี่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เราก็สิพายางเลาะสวนค่ะ หาคลิปยาวก่อนค่ะคลิปยาวคลิป stream เนาะค่ะเนาะ จนว่าค่ำแล้วบ่ทันลงเลยพี่น้อง จนว่าค่ำแล้วบ่ทันได้คลิปยาวเลย ไปค่ะเฮาสิไปกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปค่ะปุ่นสวนกล้วยค่ะ หลังจากที่น้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ น้ำลดแล้วพุ่น มีแต่เครือกล้วยค่ะพุ่นตะวัน ใกล้จะตกดินแล้วค่ะขณะนี้ก็เหยียบจะหกโมงแล้วค่ะเนาะเหยียบหกโมงเย็นแล้วค่ะ ฝนก็รู้สึกว่าโปรยๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ยกล้วยต้นพุ้นเลี้ยงอลามเลยเพิ่น ตกพายค่ะเพิ่นตกพายเนาะ นอนกล้วยน้อยๆขึ้นแซวเลยค่ะ แล้วมึง เครือกล้วย มีแทบทุกต้นเลยค่ะ มีแทบทุกต้นเลย มีแต่เครือกล้วยเนาะค่ะเนาะ แต่เครือกล้วยเลย กล้วยชุดนี้ปลูกใหม่ค่ะ มีแต่เครือกล้วย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่สวยงาม นี่ป่าบอนของเฮาค่ะ ปลาปลาเห็นบ่แม่นปลาบอนนี่ค่ะเผือกเผือกเนาะ นี่น้ำท่วมเพิ่นเพิ่นก็บ่อัน เป็นหยังเพิ่นก็ยังสดชื่นคือเก่า เฮาสิพามาเบิ่งหัวปีค่ะ หัวปี หัวปีสวยๆงามๆเด้อค่ะ เด้อเพิ่นน่ะ สวยงามเพิ่นน่ะค่ะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะหัวปีโอ้ย มีหัวปี เครือกล้วยค่ะ เครือกล้วย สวยงามค่ะ เราจะไปดูตรงนู้นกันนะคะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงถั่วขอเราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นถั่วขอค่ะแล้วมึงพวงเพิ่น ดกดกค่ะ นี่ ดกมากๆเลยเพิ่น เป็นพวงเป็นพวงเลย ลูกเพิ่นนี่ดก ปลูกง่ายค่ะ เพิ่นเครือเพิ่นนี่สิไต่ไปดำพื้นเนาะ อันนี้เพิ่นเพิ่นไต่ขึ้นมาต้นกล้วยค่ะ ตาเด่นก็มาตัดทิ้งเบิดเนาะ ตาเด่นมาตัดทิ้งเบิด อันนี้ อันนี้ที่ที่รอดค่ะ <laughs> ที่รอด เดี๋ยวเราสิแกะเม็ดให้มึงเด้อค่ะ อันนี้แก่แล้วค่ะ แก่พอต้มแล้วแห่งบ่ทันได้มาเอาไปต้มเนาะค่ะเนาะ แห่งบ่ทันพอเอาไปต้ม พอพอกินแล้วนะแห่งบ่ทันได้มาตัดเอาไปต้ม สิแกะเม็ดข้างในให้มึง นี่ค่ะ แก่คักแล้ว เม็ดข้างในเพิ่น สีขาวค่ะ สีขาวนะมัน ข้างในเพิ่นสีขาว เม็ดสีขาว เม็ดใหญ่ใหญ่ค่ะต้มแกะแคะกินเม็ดเพิ่นนี่โอ้ยมันค่ะ มันแซ่บ มันอร่อยอู้แก่คักกับตัวนี้ เม็ดพันธุ์ก็มีเด้อค่ะ เม็ด เอาไว้นี่ ปลูก อืมพอเก็บแล้วค่ะพอเก็บแล้ว โอ้ยเฮาสิเก็บไปต้มซะก่อนค่ะนะมึง เม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆขาวๆแล้วมึง เม็ดของเพิ่น พอต้มแล้ว พอต้มแล้วค่ะ เหลืออยู่สองพวง ตาเด่นมาตัดออกเบิดแต่ละพวงของเพิ่นเพิ่นน่ะดกดกดกเด้เพิ่น เพิ่นนะคะ แต่ละพวงดกดก ถั่วขอค่ะ ถั่วขอนะคะ ห้ามขโมยนะคะต้องขอนะคะนี่คือถั่วขอ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะพุ่นน่ะสวยสวยๆจ้ะ มาเดินเลาะสวนชมน้ำชมป่าจ้า บ่ได้เดินเลาะแต่ละมื้อแต่ก็โอ้ยเนาะ คิดฮอดสวนเด้จ้ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณในการรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสมมาศ.สวาดดีบ้านสวนคลองลาดนี่แหละค่ะ โนนสมบูรณ์เสิงสางโคราชบ้านเองด้วยจ้ะเด้อ